สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะพบกับครูติวแสนซนคนสวยกันอีกแล้ว วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะครูติวจะพานักเรียนมารู้จักกับอักษรนำอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ
อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันออ่างนำมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอยากอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวหญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักกับออ่างนำยอยักษ์นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
อักษรนำ
อักษรนำ คือคำที่มีพยัญชนะสองตัวประสมด้วยสระเดียวกัน เวลาอ่านให้อ่านออกเสียงพยางค์หลังตามเสียงพยัญชนะตัวที่นำ อักษรนำแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ ออ่าง นำยอยักษ์ และ หอหีบ นำ นอหนู มอม้า ยอหญิง รอเรือ วอแหวน ยอยักษ์ ลอลิง และงองู อักษรนำที่มีออ่างนำยอยักษ์ มีอยู่สี่คำคือ ยา อยู่ ยาง อยาก ตัวอย่างประโยคที่มีออ่างนำยอยักษ์ ฉันบอกน้องว่าอย่าเปิดประตู นกอยู่บนต้นไม้ แมวกินปลาอย่างเอร็ดอร่อย แพรวาอยากเป็นนักร้อง ฉันบอกน้องว่าอย่าเปิดประตู มีคำว่า อย่า นกอยู่บนต้นไม้ มีคำว่า อยู่ แมวกินปลาอย่างเอร็ดอร่อย มีคำว่า อย่าง แพรวาอยากเป็นนักร้อง มีคำว่า อยาก แบบฝึกท้าทาย ให้นักเรียนแต่งประโยคที่มีคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก มาคำละ 3 ประโยค